สรุปผลการดำเนินงานประจำเดือน มกราคม 2567 วันที่ 2 มกราคม 2567 นางสิริญญา เรืองขจรเมธี ผู้อำนวยการ มอบหมายให้นางสายพันธ์ เรืองคำวัฒนา ครูอาสาสมัคร กศน. ร่วมกิจกรรมหน่วยแพทย์อาสาเคลื่อนที่ พอสว ณ บ้านป่าเมี่ยง ตำบลเจริญราษฎร์ อำเภอแม่ใจ จังหวัดพะเยา วันที่ 9 มกราคม 2567 นางสิริญญา เรืองขจรเมธี ผู้อำนวยการ นางสาวพิมนารา เขื่อนเชียงสา นางสายพันธ์ เรืองคำวัฒนา และนางสาวสุมินตรา ตันเต็ม เข้าร่วมอบรมเชิงปฏิบัติการจัดการศึกษาต่อเนื่อง ด้วยระบบบริหารจัดการการศึกษาต่อเนื่อง C-Smart ของสำนักงานส่งเสริมการเรียนรู้จังหวัดพะเยา ประจำปีงบประมาณ 2567 วันที่ 15 มกราคม 2567 ศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้อำเภอแม่ใจ จัดประชุมเชิงปฏิบัติการการใช้งานโปรแกรมบริหารจัดการศึกษาต่อเนื่อง C-Smart ให้คณะครู สกร.อำเภอแม่ใจ โดยมีวัตถุประสงค์เพื่อให้ครู กศน.ตำบลและผู้เกี่ยวข้อง มีความรู้ ความเข้าใจ และมีทักษะในการใช้งานโปรแกรมบริหารจัดการการศึกษาต่อเนื่อง C-Smart และเพื่อให้สถานศึกษามีระบบจัดเก็บข้อมูลสารสนเทศการศึกษาต่อเนื่องที่สะดวกและง่ายต่อการใช้งานข้อมูล และการรายงานผล วันที่ 16 มกราคม 2567 นางสิริญญา เรืองขจรเมธี ผู้อำนวยการศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้อำเภอแม่ใจเข้าร่วมพิธี รับมอบเกียรติบัตรครูและผู้บริหารดีเด่นประจำปี 2567 เนื่องในวันครูจังหวัดพะเยา ประจำปี 2567 ณ โรงเรียนพะเยาพิทยาคม อำเภอเมืองพะเยา จังหวัดพะเยา และมอบหมายให้คณะครูและบุคลากรศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้อำเภอแม่ใจ ร่วมกิจกรรมงานวันครูประจำปีงบประมาณ 2567 ณ โรงเรียนอนุบาลแม่ใจ บ้านสีถ้อย อำเภอแม่ใจ จังหวัดพะเยา วันที่ 17 มกราคม 2567 นางสิริญญา เรืองขจรเมธี ผู้อำนวยการ นางสาวสายฝน สิริตัน และนางสาวพิมนารา เขื่อนเชียงสา เข้าร่วมประชุมซักซ้อมความเข้าใจในโครงการสถานศึกษาสีขาวปลอดยาเสพติดและอบายมุขของสำนักงานส่งเสริมการเรียนรู้จังหวัดพะเยา วันที่ 19 มกราคม 2567 นางสิริญญา เรืองขจรเมธี ผู้อำนวยการ นางสาวสายฝน สิริตัน และนางสาวพิมนารา เขื่อนเชียงสา นางสาวนวพร บุญยประภา เข้าร่วมประชุมเชิงปฏิบัติการการเพิ่มประสิทธิภาพครูในการปฏิบัติงานด้านการเงินพัสดุ ณ ห้องประชุมสำนักงานส่งเสริมการเรียนรู้จังหวัดพะเยา วันที่ 19 มกราคม 2567 นางสิริญญา เรืองขจรเมธี ผู้อำนวยการ มอบหมายให้คณะครู กศน.ตำบล ร่วมประชุมชี้แจงผู้อำนวยการโรงเรียนและครูแนะแนวโครงการเพิ่มทักษะด้านอาชีพแก่นักเรียนที่ไม่ได้เรียนต่อ หลังจบการศึกษาภาคบังคับ ครั้งที่ 2/2567 ณ อาคารเรียนรวมศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้อำเภอเมืองพะเยา จังหวัดพะเยา วันที่ 23 มกราคม 2567 ศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้อำเภอแม่ใจจัดกิจกรรมโครงการส่งเสริมการเรียนรู้ เพื่อพัฒนาอาชีพตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง ณ บ้านร่องไฮหมู่ 5 ตำบลบ้านใหม่ อำเภอเมืองพะเยา จังหวัดพะเยา วันที่ 26 มกราคม 2567 ศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้อำเภอแม่ใจ จัดกิจกรรมพัฒนาผู้เรียน โครงการส่งเสริมการเรียนรู้ เพื่อพัฒนาทักษะการเรียนรู้ตลอดชีวิต เพื่อให้ผู้เรียนมีความรู้เรื่องเพศวิถีศึกษา การดูแลสุขภาพร่างกายและสุขภาพจิตของผู้เรียน ณ วัดศรีบุญชุม อำเภอแม่ใจ จังหวัดพะเยา